พี่น้องตอนนี้สิพาเข้าไปเลยเด้จ้า Winter Garden นี่สองฝั่งกะ ประมาณนี้ อีกด้านนี้กะประมาณนี้ โอเคเข้าไปค่ะ พอย่างเข้ามาเด้อพี่น้อง หม้องตรงกลางนี่ มันสิเป็นนี่ มันสิเป็นเออเขาเจ้าเฮ็ดเป็น เป็นอิหยังหลังคาบ่ให้ต้นไม้มันเกาะนะ เป็นตาตานะจ๊ะ แล้วก็ เนี่ย มันเป็นคลาสสิกบักคักเด้พี่น้อง นี่เฮ็ดเฮ็ดเป็นตาตาจั่งซี้เฮ็ดให้ไม้เลื่อยนะเฮ็ดให้ไม้เลื่อย แล้วก็สามารถปกเอ่อ บังแดดได้ บังแดดได้แล้วคลาสสิกพี่น้องมึง เป็นโครงไม้นะ เป็นโครงไม้เป็นโครงไม้ โอเค อันนี้ก็เป็นหุ่น เป็นหุ่น โอ้ถ่ายกับหุ่นเนี่ยพี่น้อง ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ ค่ะพี่น้องว่ามึง Winter Garden โอเค พี่น้องจ๊ะอ่า เดินไปอีก เดินไปอีก เดินไปทางนี้ สวยบ่พี่น้อง หันมีพื้นที่เนาะ สร้างบ้านแล้วก็สร้าง สวนดอกไม้แบบนี้เนาะ คลาสสิกบักคักเลย เดี๋ยวเราสิหมุน หมุนกลับไปเด้อพี่น้อง หมุนกลับไป หมุนกลับไป นี่ ความยาวมันก็ประมาณนี้แหละพี่น้องจ๊ะ แล้วไอ้นั่นอีกตึกหนึ่ง อันนี้ด้านด้านนี้ก็อีกตึกหนึ่ง โอเค โอเคค่ะ ย่างออกไป พอย่างออกไปแล้วพี่น้อง ย่างออกไปแล้ว จะเป็นรูปปั้นนี่ รูปปั้น รูปปั้นนี่ก็เฮ็ดให้แบบสวนของเราเนี่ย คลาสสิก มีราคาได้พี่น้องจ้ะ โอเค โอเคพี่น้อง เดี๋ยวเราก็สิหันมาเบิ่งทางพี่พี่น้องจ้า เราทันได้เข้าไปเด้ตอนนี้เราทันได้เข้าไป เราสิเบิ่ง เอ่อ หนองน้ำ แล้วก็รูปปั้นนะคะ สระน้ำตรงนี้ มีน้ำพุด้วย สวยงามมากๆ มาถ่ายรูปนี่เยี่ยมเลยจ้ะ นี่บางคนก็แต่งงานแล้วมาถ่ายรูปที่นี่นะ มาถ่ายเก็บเอา ความคลาสสิกสไตล์ยุโรป นะพี่น้องเดี๋ยวเราสิย่างลงไป ขอบคุณค่ะ